อ่าจุดที่เริ่มจะไม่เข้าท่าหรือว่าจุดที่มันหักเหก็คือตอนสมัยมัธยมปลายละผมเริ่มไปหลงระเริงสิ่งที่เรียกว่าความรักมันหลงกับมันไปอะไรกับมันจนทำให้มีคนคนหนึ่ง ทำให้ผมจุดประกายความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน อ่า mindset ในหัวของผม เขาด่าผม แล้วเหมือนเขาเหมือนแบบมากระตุ้นให้ผมแบบกลับมามองตัวเองว่านี่ตัวมึงเหรอ นี่ใช่ตัวมึงที่มึงเป็นอยู่ตรงนี้ไหม มันใช่ไหมจนให้ผมคิดว่าผม กลับไปเส้นทางที่ผมเริ่มมาตั้งแต่แรก กว่าผมจะกลับมาได้ ก็ใช้เวลานานมาก
ตอนเด็กตอนเด็กเป็นคนไม่ค่อยมีความฝันเท่าไหร่ได้แต่แบบเล่นไปวันๆอย่างเงี้ยติดงานนู่นนี่นั่นหมดเลยก็คืออาจารย์เรียกไปหลังเรียนเพื่อติวอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ให้ทำงานค้างซึ่งพอขึ้น พอขึ้นมต้นปุ๊บ พอได้เกรดดีๆอ่ะมันก็ทำให้แบบจุดประกายว่าเอ้ย คนเราอ่ะถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะมันก็ทำได้นี่หว่าเออแล้วพอขึ้นมปลายปุ๊บทำให้เกิดความฝันอย่างหนึ่งว่า ถ้าเข้ามหาลัยไปอ่ะจะต้องทำงานแบบ อะไรให้ได้อย่างหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ
คือตอนนั้นผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าติดโควิดเหมือนกันติดแบบรอบแรกๆเลยต้องไปกักตัวที่โรงแรมแล้วแบบว่าช่วงนั้นมันก็มีสอนออนไลน์แต่ว่าเราไม่เข้าสักคาบเลยแล้วก็ตอนนั้นก็ติดรอติดศูนย์รวมกันก็สิบตัวก็แบบว่าจะเอาไงดีกับชีวิตจะจบไหมอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายก็พยายามจนจบมาได้อะ
อยากจะบอกว่าคนที่ยังแบบยังหาความฝันตัวเองไม่เจอนะครับก็เริ่มตามหาความฝันอยากจะทำอะไรมันก็แบบเออเอาไปต่อยอดอะไรได้มากเลยหรือว่าแบบยังไม่มี inspiration ในการทำงานหรือว่าแบบในอนาคตอย่างเงี้ยครับถ้ามาเข้ามหาลัยนี้แล้วเข้ามาตามหาความฝันตามหากำลังใจในการทำงานก็ได้ครับอืมมันก็ถือว่าเป็นส่วนดีนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ไม่พบความฝันของตัวเองที่เนี่ยมันก็แบบ สร้างไอเดียหรือว่าทำให้เราคิดอะไรได้มากเลยครับเข้ามาอยู่ที่นี่ครับ
สำหรับคนที่ค้นพบตัวเองไม่ได้หรือว่ายังคิดอยู่ยังหรือว่ายังสับสนอยู่กับเออว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนให้ค้นพบตัวเองและหาตัวเองให้เจอนะ
แล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งคือว่า จงต่อสู้กับความฝันของตัวเองและ พยายามหาเส้นทาง ความฝันให้เร็วที่สุด จงเป็นคนที่ไม่เอาไหนและผลัดเปลี่ยนเป็นคนที่เอาไหนและเข้าท่าให้เร็วที่สุดครับ
ขอเวลาให้คนไม่เอาไหน ได้ทำเพื่อหัวใจ พร้อมออกเดินทางไกลแสนไกล โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ทุกวันคือฝันที่สวยงาม และใครคนนี้จะมุ่งไป และเปลี่ยนจากฝันเป็นเรื่องจริง